ตัวละสามสิบเจ็ดร้อยนะ เอามีเด้อพี่น้อง <laughs> ผมว่าถือสุดในสนามมื้อนี้ตัวนี้เด้อ เอา สามสิบเจ็ดร้อยเพิ่นว่า ถือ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 สุดในสนามตัวนี้
ถ่ายหัวง่างครับแต่เนาะ
โอ้ย ถ่ายก็ง่วงงามตัวผู้น้อยสามสิบเจ็ดร้อย ขายเท่าไหร่ตอนนี้ ขายเท่าไหร่ล่ะ สามสิบสอง
มองสุดท้ายก็สามสิบห้า
สามสิบห้าเอา <laughs> มีเลขโทรศัพท์บ่ล่ะ มีบ่พอมีเบอร์มีเบอร์บ่บ่มี บ่มีเลข มีเลขบ่ มีเบอร์บ่ บ่มีเนาะสามสิบห้าเพิ่นว่า ส่ำนี้ล่ะพี่น้องง่วนงัวผู้น้อย ไอ้ตัวนี้จะได้ตัวนี้โอ้เดี๋ยวแม่อยู่หั่นนั่นเด้อ ตัวนี้งามอยู่ป่ะ ของไผ ของไผพอตัวนี้ เป็นแม่นอยู่น่ะ แม่นบ่โอ้พ่อเจ้าของเรา ลูกตัวนี้งามเด้อพี่น้อง ลูก ลูกน่าจะเป็นบากอันนี้เด้อเดี๋ยวเบิ่งหน้ามันก่อน เดี๋ยวสิ ลูกสามหนึ่งครับ ลูกสามหนึ่งเนาะแม่นบ่ลูกสามหนึ่งเดี๋ยวบ่ บักเทียบสามหนึ่งบ่ ลูกตัวนี้พัฒนาได้เป็นตัวหน่อยต้นตัวหน่อยตัวงาม ลูกประมาณ ห้าเดือนกว่าๆเนาะห้าหกห้าเดือนกว่าๆเนาะ สี่ห้าเดือนได้อยู่ บ่เออนั่นน่ะบ่เกินห้าเดือนน่ะสี่เดือนกว่าๆนี่แม่อยู่นี่พี่น้องโค้งใหญ่นี่ ลูกลูกน่าจะเป็นสามหนึ่งสวยอยู่พี่น้องครับลำตัวมันสี่สี่เหลี่ยมพื้นผาเด้อ เม็ด เม็ดนิดๆน่ะ เอาพ่อแม่ลูกตัวงามล่ะพี่น้องครับมื้อนี้ได้ถ่ายนานๆเนี่ย เดี๋ยวถามราคาเด้อว่าซี่เนี่ยนี่แม่นทุกแม่นเป็นงัวโค้งเห็นบ่ ถ้าถ้าแม่มันโค้งใหญ่นี่มัน แม่ก็เป็นงัวโค้งใหญ่อะเทียมใหญ่เม็ดสี่เม็ดกับ เม็ดสี่สิบคำข้างผมก็ถึงเม็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้า แต่ลูกมันงามพี่น้องผมมักลูกมันเด้อ อย่าแหวกอย่าแหวกแหวกมากจะออกอากาศบ่ได้อีก ลูกสามหนึ่งสวยๆเลยพี่น้องครับ เบิ่งขามันเป็นเป็นปังๆเลยล่ะ เปิดเท่าไหร่อ้าย ห้องเท่าใด สามหมื่นห้าพันบาท เฮ้ยสองหมื่นห้าพันบาทโทษโทษโทษ สองสองห้าสองหมื่นห้าพันบาทเนาะ เศร้าหาไว้ไง บาทลูกลูกกับบ้านบ่เกินหาเดือนพี่น้องครับ ขอเลขโทรศัพท์ไปมาเร็วๆจะลงให้เลยตอนนี้เลย
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปด
ห้าห้าหกสี่
ห้าห้าหกสี่ ลูกสามหนึ่งครับเอ้าต้นต้นโตงามลูกบ่เกินหาเดือนเด้อลูกงามอยู่ตัวนี้ โทรตามมาบ้านไหน ศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์ โทษพี่น้องครับสองเศร้าหา เพิ่นมาทางพุ่นล่ะอู้ตัวนี้งามเบิ่งนี่นี่บ่ พับหน้ามันสิบ่ขาดเลยมันยาวมาน้ำล่างบ่ขาด สี่เหลี่ยม ว่าที่แม่แม่บล็อกในอนาคตข้างหน้าครับขาตรงนิ่งนี่นี่แหละเคฟสามหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฟันธงเลยพี่น้องครับ เบิ่งการยืนของมันเนี่ยบ่ เบิ่งขาหลังนี่เอา สองหมื่นห้าทั่วง่วงอยู่อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ เสียแต่มันต่ออย่างมันวะ แต่มันต่อต่อเลยผู้ใหญ่ มา ต้นแม่ผู้ใหญ่รถเอ้ยผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่สร้อย เท่าไหร่อีพอ เท่าไหร่ตัวนี้สาวหน่อย
ตัวนี้บ่
ครับ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันซื่อๆ เครื่องอมซื่อๆ ของผู้ใหญ่สร้อย ไผได้นายกบ้านนายกทั้งผุนกระเลืองมันไผได้
นายกบ่
คนใหม่คนเก่า
คนเก่าคนเก่าได้
โอ้
แถวผม
ทั้งผุนคนเก่าได้เนาะ
ของของผมผมเป็นเทศบาล
โอ้ ตัวนี้เท่าไหร่ก็เก้าพัน
เจ็ดพันเจ็ดพัน
เจ็ดพันเจ็ดพันเด้อแม่สาวเมตรสามสิบไปปลาย สี่สิบแม่สาว เอามีตัวเดียวเท่านี้เนาะ
ตัวเดียวตัวเดียว
ครับผมขอเลขโทรศัพท์
ขายบน
ขอเลข เบอร์เบอร์เบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สองเก้า
ศูนย์สองเก้า
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
ท่านผู้ใหญ่สอยครับ
ผู้ใหญ่ซอยว่างหินเนี่ยไปบ่
ฮะ
ว่างหินมือเนี่ยไปบ่
บ่บ่บ่
มันเพราะว่า
มั่วบ่มีครับ
เนี่ย